สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยนะคะวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ คำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้ก็คือการเจาะเด่น วิ่งรูดนะคะทุกท่านแยกแต่ละรอบ แต่ว่าถ้าท่านไม่ชอบนะคะก็รอดูมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิป นะคะทุกท่านเดี๋ยวท้ายๆคลิปเดี๋ยวใจจะบอกวิธีการสังเกตนะคะว่า จะทำยังไงจะเรียกมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันนะคะถ้าเด่นถ้าเด่นแยกหลุดเนาะค่ะเนาะ แต่เรามาดูวันที่ยี่สิบสามก่อนนะคะว่า เข้าหรือหลุดพี่น้องวันนี้คู่ด้านบนไม่ค่อยเข้านะคะทุกคนแต่ว่าตัวเด่นก็มาทุกรอบนะคะทุกคน เด่นเฉพาะกิจใจให้สองและหนึ่งนะคะมาเก้าสี่สองแปดเจ็ดพี่น้อง วันนี้มาคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกคนสี่สองสองสี่นะคะแล้วก็ คู่แปดเจ็ดเจ็ดแปดมานะคะกาชาดให้สามและสองมาแปดสามเจ็ดหนึ่งห้าเด่นมาสามนะคะทุกคนเด่นแยกมาสามคู่ด้านบนหลุดเนาะพี่น้องมัดรวมมาห้านะคะ เลขเด่นประจำวันมาเริ่มมาไหมมาหนึ่งแล้วนะคะทุกคนพิเศษนะคะใจให้หกและห้ามา สองห้าสองสามหกพี่น้องหกกับห้ามาเลยนะคะหน่วยพิเศษ มัดรวมมาห้าเลขเด่นประจำวันไหลหกนะคะ ปกติใจให้ห้าและสี่มาอีกครั้งนะคะทุกคนสองหกห้าสองเจ็ดห้ามาอีกรอบนะคะทุกคนหกห้าของพิเศษมาเข้าของน้อยปกตินะคะห้ามาอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้ มัดรวมไหลนะคะทุกคนมัดรวมกับเลขเด่นประจำวันไหลนะคะทุกคนค่ะ ไหลมาน้ำน้ำกันพี่น้อง วี ไอ พี นะคะใจให้ห้าและสี่มาหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ห้าพี่น้องหน่วยสุดท้ายมาตัวเจาะนะคะคู่ตัวเจาะศูนย์ห้าห้าศูนย์พี่น้องเอ้ยนึกว่าสีบมานะคะ มาเลขเด่นประจำวันด้วยหนึ่งหกหกหนึ่งพี่น้องเมื่อเนี่ยค่ะสี่มาหน่อยเดียวนะคะทุกคนมาหน่อยเฉพาะกิจสำหรับเลขมัดรวมนะคะทุกคน ไปต่อลุ้นต่อนะคะวันที่ยี่สิบสี่นะคะวันที่ยี่สิบสี่ใจก็ผลการออกรางวัลวันที่ยี่สิบสามมานะคะสี่ตัวบนหน่วยปกติสองสองหกห้าหน่วยพิเศษสองห้าศูนย์สองห้าสองหน่วย วี พี เก้าหนึ่งหกหนึ่ง เอามาบวกกันพี่น้องสองบวกสองบวกหกบวกห้าบวกสองบวกห้าบวกสองบวกเก้าบวกหนึ่งบวกหกบวกหนึ่งได้สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดลบหนึ่งเหลือสี่สิบบวกหนึ่งได้สี่สิบสอง ใจจะหาความน่าจะเป็นสองตัวเหมือนเดิมนะคะใครอยากได้สามตัวสี่ศูนย์หนึ่งถึงสี่ศูนย์เก้า สี่หนึ่งหนึ่งถึงสี่หนึ่งเก้า สี่สองหนึ่งถึงสี่สองเก้านะคะทุกคนช่วงนี้สามตัวหลุดนะคะ เอฟ ซี ก็หยุดพักผ่อนก่อนนะคะใครที่ตามเลขสามตัวเนาะพี่น้อง เรามาดูสองตัวนะคะ ใจจะเอาตัวท้ายมาศูนย์ สอง หนึ่งนะคะทุกคนก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่งถึงหนึ่ง เก้า หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่งถึงสอง เก้า สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้านะคะทุกท่านศูนย์ หนึ่งถึงศูนย์ เก้าใจมักศูนย์ หนึ่งพี่น้องศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้านะคะ สี่ หนึ่งถึงสี่ หนึ่ง หนึ่งถึงหนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้านะคะทุกท่าน สอง หนึ่งถึงสอง เก้า สอง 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 สี่ สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้านะคะแล้วแต่ความชอบนะคะทีนี้มาดูตัวเด่นนะคะทุกคนค่อยดูตัวเจาะนะคะเด่นเฉพาะกิจอยู่ที่สี่และสาม กาชาดเจ็ดและหกนะคะพิเศษแปดและเจ็ด ปกตินะคะสองและหนึ่ง วี ไอ พี พี่น้องเจ็ดและหกนะคะทุกคน นอยกาชาดนะคะทุกคนและนอย วี ไอ พี มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ล ถ้าท่านไม่ชอบเบิ้ลในตัวก็ เบิ้ลในตัวเจ็ดเจ็ดหกหกนะคะทุกคนถ้า อ่าไม่ชอบก็พิจารณาเบิ้ลด้านบนหรือเบิ้ลประจำวันได้เลยแล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านแต่ละบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮากะมักบ่คือกันนะคะทีนี้มาดูตัวเจาะนะคะ โดยเฉพาะกิจสี่และสาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ กาชาดและ วี ไอ พี จะเหมือนกันเจ็ดและหก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ดนะคะ พิเศษแปดและเจ็ดนะคะ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปดปกติ สองและหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สอง สองนี่คือตัวเจาะของแต่ละหน่วย นะคะทุกท่านท่านชอบหรือไม่ก็พิจารณาดูได้นะคะคู่ด้านบนคือการหาความน่าจะเป็นเท่านั้น เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเอาทุกคู่นะคะอย่าเอาทุกคู่เด้อพี่น้องเด้อ เอาบ่ไหวเด้อค่ะพี่น้องถ้ามักก็ค่อยเลือกเอานะคะทุกคน ทีนี้นะคะเรามาดูเลขมัดรวมมัดรวมทุกรอบทุกหน่อยอยู่ที่สี่และศูนย์วันนี้ตรงกับผลลบพี่น้องสี่ศูนย์นะคะทุกคน เรามาดูคู่ตัวเจาะกันนะคะ คู่ตัวเจาะมัดรวมเนาะพี่น้องสี่กับศูนย์วันนี้มีอะไรบ้างมีศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่นะคะทุกคนแล้วก็ศูนย์ หนึ่งถึงศูนย์ เก้านะคะเดี๋ยวใจจะบอกศูนย์ ประจำวันเสาร์นะคะศูนย์ประจำวันเสาร์มีศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์นอกเหนือจากนั้นแล้วแต่ทุกท่านจะพิจารณาชอบได้แล้วแต่ความชอบนะคะพี่น้องคนเฮา มักบ่คือกันเลือกได้เลยนะคะทุกคนแล้วแต่ดวงด้วยเด้อพี่น้องคะและขึ้นอยู่กับดวงแต่ละคนนำได้ใจว่า นะคะใจขออนุญาตเขียนวันที่เด้อค่ะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะทีนี้นะคะเรามาดูเลขเด่นประจำวันค่ะทุกคน เลขเด่นประจำวัน เสาร์นะคะอยู่ที่เลขเจ็ดและเลขสอง เลขเบิ้ลประจำวันคือเจ็ด เจ็ดกับสอง สองนะคะทุกท่านเจ็ดกับสองนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน เอฟ ซี ขาถ้าสมมุติว่าใครไม่ชอบคู่ด้านบนให้ท่านทำแบบนี้นะคะใจทำให้ดูแค่หนึ่งนอยนอยต่อไป เอฟ ซี ทุกท่านทำเองนะคะเช่นนอยเฉพาะกิจสี่และสามมัดรวมสี่และศูนย์เป็นสี่ สาม สาม สี่ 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 ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม สี่ สี่ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สามอย่างนี้เป็นต้นนะคะไปแบบนี้ทุกทุกนอยนะคะทุกท่านทีนี้นะคะเรามาสังเกตกันว่า ถ้านอยเฉพาะกิจนอยกาชาดนอยพิเศษเริ่มหลุดนะคะให้ เอฟ ซี ทุกท่าน หยุดเด่นแยกแล้วมาสังเกตมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันเลขเด่นประจำวันไหลตามเลขเด่นประจำวันมัดรวมไหลตามมัดรวมนะคะทุกท่านถามว่าถ้าสามนอยนี้หลุดแล้วสองนอยต่อไปไม่เข้าเหรอก็มีสิทธิ์เข้านะคะทุกคนแต่ว่าสิทธิ์หลุดนั้นจะมากกว่าสิทธิ์เข้า เนาะพี่น้องเพราะว่ามันแหกบดีแล้วนะคะทุกคนคะก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละท่านแต่ละบุคคลจะพิจารณานะคะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้นี้เป็นการวิเคราะห์แนวทางจริงๆเนาะพี่น้อง แล้วแต่ความชอบนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันมันสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ